สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับหลุยแฮปปี้มีบ้านวันนี้ผมพามาดูนี่เลย ประตูรางแขวนบนนะเนี่ยประตูรางแขวนบนก็คือจะไม่มีรางที่ด้านใต้นะครับไม่มีตัวรางเลื่อนด้านใต้จะเป็นรางแขวนบน ใช้กับโครงสร้างที่เป็นเสาไวแฟงเท่านั้นนะครับ ผมจะมาดูว่าพามาดูว่าเทคนิคของ Happy Warehouse เราทำยังไงนะถึงทำให้ประตูเนี่ยแข็งแรงแล้วก็เบาสบาย เหมือนไม่เคยรู้สึกมาก่อนใครสนใจสร้างโกดังโรงงานโทรมาได้เลยหรือ HappyMeebaan 0817052132 ทำมาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ ไปรับชมกันดีกว่า
วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคการทำประตูสไลด์เมทัลชีทรางเลื่อนบน นะประตูชนิดนี้เนี่ยจะไม่มีล้อด้านล่างนะครับไม่มีรางด้านล่าง จะล็อกเฉพาะด้านบนประตูกับตัว เหล็กที่แขวนอยู่ด้านบนที่เห็นนะครับผม หลังนี้มี2แบบนะเป็นรางเลื่อนเดี่ยวนะประตูรางเลื่อนเดี่ยวที่เราเห็นด้านหน้านี้ขนาด2.50 เมตรคูณ4 เมตรสูง4 เมตรนะครับ แล้วก็ประตูบานเลื่อนคู่นี่นะครับ นี่คือบานเลื่อนคู่นะครับ แต่ละบานนี่สูง4 เมตรนะครับกว้าง3 เมตรรวมกัน2บานเวลาเปิดก็จะเป็นหน้ากว้าง6 เมตรแล้วก็สูง4 เมตรนะครับนี่นะ ประตูนี้นะครับ นี่คือบานคู่นะไอ้ด้านหน้านี่คือบานเดี่ยวเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆอีก ประตูชนิดรางเลื่อนที่แขวนด้านบนเนี่ยนะมันดีกว่ารางเลื่อนที่แขวนล้อก็คือทำให้เวลาเราใช้งานนะครับเราไม่ต้องกังวลว่ารถเราจะไปเหยียบตัวรางล้อที่พื้นนะทำให้รางล้อบิดเบี้ยวทำให้เปิดประตูยากอันนี้ไม่มีรางที่พื้นเลยนะครับจะเป็นแขวนเฉพาะด้านบน แต่ข้อจำกัดมันก็คือประตูนี้ใช้ได้เฉพาะกับโครงสร้างเสาไวแฟงเท่านั้นนะครับถ้าเป็นโครงสร้างเหล็กกล่องเนี่ยเราต้องมีรางที่พื้นนะไม่งั้นมันไม่มีตัวยึดรับน้ำหนักที่ดีพอนะครับ แต่ราคานี้ก็จะแพงกว่ารางเลื่อนล้อที่พื้นนะครับผม อันนี้คือด้านหลังด้านหลังเนี่ยเป็นประตูเดี่ยวนะครับขนาดหน้ากว้าง2 เมตรสูง4 เมตรนะ นี่นะครับด้านหลังประตูเดี่ยว ผมพาไปดูด้านข้างอีกประตูหนึ่งนะครับ หลังนี้เป็นประตูสไลด์เมทัลชีทซึ่งใช้สีเทาเดียวกันกับผนังหลังคาเลยนะครับดูสวยงามกลมกลืน ออกแบบพิเศษรางบนใช้รางบีมรางไวแฟงนะครับปกติจะเป็นเหล็กกล่องธรรมดานะที่เราเห็นนะครับรางไวแฟงแล้วก็ใส่ตัวล้อ เพิ่มตังอีก มาดูรายละเอียดของการทำประตูนี้กันดีกว่านะ นี่นะครับจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะเป็น รางเหล็กไวแฟงนะครับหรือว่าถ้าเป็นธรรมดาก็จะเป็นรางเหล็กกล่อง นะ ตัวโครงประตูเนี่ยก็จะเป็นเหล็กกล่องธรรมดานะครับแล้วก็ยึดด้วยตัวเมทัลชีท ด้านบนนะครับเนี่ยเป็นไวแฟงนะครับแล้วก็ใส่ตัวรางที่จะใส่ล้อ ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับเราจะเชื่อมเหล็กฉากนะข้างในเนี่ย เชื่อมเหล็กฉากแล้วก็ ให้มันสามารถ เกี่ยวกับลูกล้อตรงนี้นะครับผม ลูกล้อจะเป็นลูกล้อคู่นะครับที่เราเห็นเนี่ยครับ เวลาเลื่อนนอกจากมีด้านบนเป็นตัวประคองแล้วนะครับก็จะมีด้านล่างตรงนี้นะเป็นตัวที่ เกี่ยว ผนังประตูไม่ให้มันหลุดนะครับนี่เห็นไหมครับ ข้างบนก็เป็นการเชื่อมรางไวแฟงแล้วก็เชื่อมกับตัวล็อกนะครับ ด้านบนเนี่ยไม่ต่างกับตัว ประตูอลูมิเนียมนะครับผมหลักการเดียวกัน เนี่ยประตูก็จะเป็นเหล็กกล่องคาดอย่างนี้นะครับแล้วก็ ยิงด้วยเมทัลชีทข้างนอก มือจับก็จะลักษณะนี้นะครับเนี่ยมือจับ เปิดปิดค่อนข้างที่จะไม่หนักนะครับ สบายๆ นี่นะ สำคัญคือที่พื้นไม่มีรางล้อนะครับ ทำให้เข้าออกได้สะดวกเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อดีกว่านะ นี่คือด้านข้างครับประตูคู่นะที่ผม บอกมาตอนช่วงต้นคลิปนะครับว่าหลังนี้ ด้านข้างนี้เป็นประตูคู่ประตูคู่เนี่ยขนาดบานละหน้ากว้าง3เมตรสูง4เมตรนะครับเวลาเปิดคู่ก็จะเป็น หน้ากว้างรวมเป็น6เมตรแล้วก็สูง4เมตรนะครับเห็นไหมครับที่พื้นไม่มีรางนะ เราจะเกี่ยวเฉพาะด้านบนให้มันสไลด์อยู่ด้านบนเท่านั้น แต่ข้อสำคัญคือต้องมีตัวประคองนะเหมือนกันนี่เห็นไหมครับเชื่อมเหล็กฉากออกมาจากใต้ประตูแล้วทำตัวประคองเอาไว้นี่นะ เป็นล้อคู่นะครับ เนี่ยมีด้านนี้ด้านหนึ่งแล้วก็ด้านในอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมดูนี่ นี่ครับเป็นคู่อย่างนี้นะเวลาเปิดก็จะให้เหล็กฉากเนี่ย มันสอดเข้ามานะครับอย่างน้อยต้องมีการประคอง1จุดนะใน1ประตูไม่งั้นเดี๋ยวเวลา ตัวแขวนเนี่ยมันจะแกว่งไปแกว่งมานะครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะ ถ้าทำดีเนี่ยตัวเหล็กฉากมันจะเข้าตัวร่องมันเองโดยอัตโนมัตินะครับนี่ครับ เวลาเปิดสุดมันก็จะกลายเป็นประคอง2จุดนะจุดด้านหน้าและจุดด้านหลังทำให้เวลาลมพัดเนี่ยประตูไม่กระพือนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันนะ นี่นะ เป็นไงครับสวยงามนะ แล้วก็ใช้งานได้ประหยัดด้วย ไม่ต้องใช้มอเตอร์
เป็นไงครับประตูของเรา สวยงามนะ ราคาก็กลางๆนะครับ มาตรฐานถูกกว่าประตูม้วนนะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายกว่า แต่ก็มีข้อเสียของมันนะ ลองฟังในคลิป ที่ผมอธิบาย ใครไม่เข้าใจก็ทักมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ หรือใครมีไอเดียดีๆก็ทักมาได้เลยนะ ใครสนใจสร้างโกดังโรงงานนะโทรมาได้เลยนะครับ หรือ HappyMeebaan 0817052132 ทักมาที่ไลน์แอดตามใต้ลิงก์ที่ผมแปะไว้เลย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีครับ